ล่ะ <coughs> สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MattSimpleAudio ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว หูฟัง full size อีกตัวหนึ่งนะครับ แบรนด์ Sivga เหมือนกันนะครับ ก็คือตัว Sivga Anser นั่นเองนะครับ อะไรติดอยู่ที่กล้องเอ่ยนะครับชวบอ่ะ ตัวนี้นะครับคือ Sivga Anser ของเรานะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับเป็นหูฟัง full size open back นะครับ ซึ่งก็วันนี้จะมารีวิวนะครับ เรื่องของประสบการณ์การใช้งานนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณช่อง Holysai นะครับที่ส่งหูฟัง full size อีกตัวหนึ่งมาให้ผมรีวิวนะครับเนาะเริ่มต้นที่วัสดุเลยอย่างที่เห็นนะครับ ด้านหลังเป็นไม้อีกแล้วนะครับทุกคนชวบผมเปิดนี่หน่อยให้มีแสงนะครับอ่ะอย่างที่เห็นนะครับว่ามันเป็นไม้แล้วมันสวยเลยนะครับ ตรง part ที่เป็นเว้น Open Back ตรงนี้นะครับ ก็เป็นโลหะเนาะคือคุณภาพดีเลย ตรง joint ของเขาที่มันเอาไว้หมุนเนี่ยก็เป็นโลหะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ข้างบนตรงนี้ครับก็เป็น padding ทั้งหมดเลย ซึ่ง padding ของเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนผ้านะครับเนาะข้างๆตรงนี้อย่างที่เห็นนะครับ มันจะเป็นเหมือนหนังนะครับ แล้วก็ตรงข้างบนนี้มันจะเปลี่ยนเปลี่ยนวัสดุเป็นผ้าแทนเนาะก็ถือว่านุ่มนะครับ นุ่มนุ่มเลยนะครับ เดี๋ยวผมบีบให้ดูนะครับ ค่อนข้างนุ่มเลยนะนี่นะครับเนาะการสวมใส่ก็สวมใส่สบายอยู่นะครับเนาะแต่ว่าแรงแรงหนีบค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็เรื่องของความลึกอะไรเงี้ยนะครับ ผมยังรู้สึกว่าค่อนข้างตื้นเนาะก็คือใส่ไปถามว่าสบายไหมต้องตอบว่าสบาย แต่ว่าใส่นานๆอาจจะรู้สึกอึดอัด แล้วก็อาจจะเก็บความร้อนเนื่องด้วยที่ตรงนี้มันเป็นเหมือน texture แล้วก็วัสดุมันเป็นเหมือนเหมือนผ้านะครับ การระบายความร้อนมันเลยยังแบบไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ แต่ว่าใส่ในห้องแอร์อยู่ในห้องทำงานอะไรอย่างนี้ผมรู้สึกว่าเป็นหูฟังที่ใส่สบายมากๆเลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นสายนะครับ สองจุดห้า to สามจุดห้า เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือ ตรงนี้เป็นสายถักนะครับเนาะโอเค เรื่องของเสียงละกันนะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลย ต้องบอกว่าเป็นหูฟัง Open Back ที่มีเบสค่อนข้างเยอะเลยนะครับเนาะซึ่งส่วนตัวรู้สึกแปลกใจนะครับที่หูฟังทรงอย่างนี้ทำเบสมาเยอะเนาะปกติส่วนใหญ่หูฟัง Open Back เขาจะทำให้มันแบบนุ่มแล้วก็แบบโปร่งๆ สบายๆ แล้วก็ไม่ได้ใส่เบสเข้ามาเยอะขนาดนั้นเนาะแต่ว่าตัวนี้ดันให้signature ของเสียงที่ติดไปทางอุ่นแล้วก็เบสเยอะเนาะซึ่งถามว่าดีไหมผมผมชอบนะ ผมชอบนะมันเป็นมันเป็นความรู้สึกที่แบบเออ ฟังสบายนะครับ คือมัน มันติดเบสมาก็จริง แต่ว่ามันมีความนุ่ม มันมีความละมุน มันมีความสบายในการฟังอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ เรื่องของเบสก็คือให้ Impact ให้ให้มวลมาค่อนข้างเยอะเลย เยอะกว่า ผมคิดว่าเยอะกว่ามาตรฐานที่แบบคนส่วนใหญ่ชอบนิดเดียวนะครับเนาะ ก็ ค่อนข้าง เบสค่อนข้างเยอะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบลอยหรือว่าบวมจนเข้าย่านเสียงอื่นนะครับเนาะ เสียงร้องก็ทำออกมาได้นุ่ม นุ่มละมุนนะครับเนาะ เสียงร้องผู้ชายก็จะแบบ นุ่มๆเข้มๆ เสียงร้องผู้หญิงก็จะแบบ มี มีความใส มีความเคลียร์ แต่ว่ายังยังไม่บาดหู แล้วก็ยังไม่แบบ แตกอะไรเงี้ยนะครับเนาะ แล้วก็เสียงเรื่องของย่านเสียงสูงต้องบอกว่าเสียงเครื่องดนตรีที่เขาทำมาครับ ยัง ยังไม่รู้ยังไม่ได้รู้สึกถึงว่ามันถึงขั้นที่แบบ ว้าวอะไรเงี้ยนะครับเนาะยังยังอยู่ในขั้นที่แบบ เออ อันนี้ดี แต่ว่าไม่ว้าว ดีแต่ไม่ว้าวนะครับเนาะ แล้วก็เรื่องของ detail ต่างๆ ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับเนาะ โดยรวมก็เป็นหูฟังที่ฟังเพลงได้ค่อนข้างหลากหลายเนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่เป็นส่วนใหญ่ผมว่าหูฟังตัวนี้เหมาะกับหูฟัง เอ้ย เหมาะกับเพลงแนวที่มันค่อนข้างออกไปทางนุ่มนะครับ นุ่มฟังเพลงสบายๆอะไรเงี้ยนะครับเนาะ จะเหมาะกว่าเอาไปฟังเพลงร็อกหรือว่าเอาไปฟังเพลงป๊อปร็อกอะไรเงี้ยนะครับเนาะ ก็ โดยรวมนะครับเป็นหูฟังที่ นุ่มฟังสบายนะครับ เอาไปฟังสนุกก็ฟังได้แหละ แต่ว่ายังไม่เหมาะมากนะครับเนาะยังรู้สึกว่ายังไม่เหมาะมาก rank ที่ผมจะให้นะครับก็คือ rank เอ่อ ให้ A แล้วกันเนาะ เท่ากับตัว Oreo น้อง Oreo ของผมเลยนะครับเนาะ ก็ เดี๋ยวจะมีคลิป compare แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะทำคลิปเปรียบเทียบให้ระหว่างเจ้าตัว Anser กับ Oreo นะครับว่าตัวไหน ดีกว่าหรือว่าตัวไหน เพื่อนๆควรจะเลือกซื้อตัวไหนนะครับเนาะโอเค โดยรวมเป็นหูฟัง full size ตัวที่สองเนาะของช่องก็เป็นหูฟังที่ดีอีกตัวหนึ่งเลยนะครับเนาะซึ่งถ้าใครๆ <laughs> ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากจะ สนใจอยากจะซื้อนะครับ หรือว่าสนใจอยากจะไปดูข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใน description ให้เพื่อนๆ ไปลองตามซื้อได้นะครับเนาะสำหรับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง MattSimpleAudio ด้วย สำหรับ คลิปรีวิวนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนกับเจ้าตัว Sivga Anser ครับ บ๊ายบาย